Con con Fringo. Confringo. Con con Confringo. Confringo.
Confringo.
Con con Fringo. Confringo.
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 สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minibrain Channel นะครับเย้ และตอนนี้คุณก็กำลังอยู่กับเกม Harry Potter Magic Awakened นะครับ สำหรับ อี พี นี้ผมจะมาแนะนำการ์ดที่น่าใช้ในการลง rank เลยนะครับสำหรับฤดูกาลทะเลสาบดำนะครับ สำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับหากเพื่อนๆสนใจเติมเกมขอแนะนำร้าน Elastic Shop บริการเติมเกมมือถือออนไลน์เติมแบบ ยู ไอ ดี ไม่ต้องออกจากเกมก็รอรับสินค้าได้เลยสามารถคลิกลิงก์ได้ที่ใต้คลิปนะครับ หลังจากที่ทางเกมนะครับได้ปรับ balance patch มานะครับเพื่อนๆก็ buff ความสามารถให้กับการ์ดน่าใช้นะครับอย่าง Confringo นะครับทำให้จากเดิมน่าใช้แล้วน่าใช้ขึ้นไปอีกนะครับ เนื่องจากว่า patch นี้เวลาที่เราลง rank นะครับเพื่อนๆเราก็จะเจอกับฝูง summon จำนวนมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหนักๆอย่างเช่นกระเป๋านิวสคามันเดอร์หรือว่าจะเป็นการ์ดใหม่อย่างน้องเคลฟี่นะครับ ซึ่งการ์ดใบนี้ก็มีความสามารถเพิ่มเติมด้วย ความสามารถแรกเลยนะครับเพื่อนๆสามารถมุดเข้าไปนะครับชิ่งในโล่ได้แต่ว่าตัวโล่แก้วจะรับความเสียหายไว้ก่อนหลังจากนั้นก็จะปรับเป็น damage ปกตินะครับ อย่างที่สองก็คือเมื่อเรานะครับชิ่งใส่ unit ที่มีโล่นะครับมันก็จะมีโอกาสชิ่งไปชิ่งมาจนกว่าโล่จะแตกนั่นหมายความว่าถึงแม้เราจะปานะครับใส่เจ้าฮิปโปกริฟหนึ่งตัวนะครับมันก็จะพังโล่ของฮิปโปกริฟก่อนที่จะเป็น damage สุดท้ายแบบปกติไปนะครับ อย่างที่สามนะครับก็คือ คาถาคอนฟริงโกเวลาทำ damage กับ unit ที่มีโล่หรือตัวโล่เองก็ตามนะครับจะสร้างความเสียหายถึง สองจุดห้า เท่าด้วยกันนะ เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้นเดี๋ยวผมจะจำลองสถานการณ์ทั้งสามแบบให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ มาดูสถานการณ์แรกกันนะครับสำหรับสถานการณ์แรกนั้นก็คือสถานการณ์ปกตินะครับเพื่อนๆ เราจะให้ตัวเบรนี่นะครับปล่อย unit ที่ไม่มีโล่ออกมานะครับ เราจะใช้เป็นอย่างตัวของเควินปูไฟนะครับวางไว้ก่อนแล้วหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวแอดวนการ์ดนิดนึงนะเราจะใช้คอนฟริงโก้นะครับปาใส่เบรนี่แบบปกติเลยนะครับ damage ที่ได้นะครับก็จะเป็น damage ปกติเช่นกันนะครับ สำหรับสถานการณ์ที่สองนะครับเพื่อนๆก็คือสถานการณ์ที่ตอนฝั่งตรงข้ามนะครับหรือว่าตัวเบรนี่ของเราตอนนี้นะครับกำลังกางโล่อยู่นะครับเพื่อนๆเราก็จะเอาโล่ครอบนะครับ unit ที่อยู่ด้านในทั้งหมดนะครับแล้วให้ตัวมินิเบรนนะครับปาเข้าไปในโล่นะเพื่อนๆ สำหรับ damage ที่ได้นะครับ damage ที่ตัว Minibrain ทำเนี่ยก็จะพังโล่ไปก่อนอย่างที่เห็นกันนะครับสองร้อยสามสิบห้านะแล้วตามด้วย damage ปกติอีกเก้าสิบสี่นะครับ ไม่ต้องตกใจไปว่าทำไมมันแรงขึ้นเพราะว่ามันบวกมาจากตัวของ Copy Card นะครับ สำหรับสถานการณ์ที่สามนะครับเพื่อนๆก็คือสถานการณ์ที่ตัวน้องฮิปโปกริฟนะครับหรือว่ากระเป๋าของนิวสคามันเดอร์เขางอกออกมานะครับบอกเลยว่าการ์ดใบนี้โกงและ โอ พี มากๆเลยนะครับสำหรับณตอนนี้นะ เดี๋ยวเรานะครับก็จะรอให้น้องเขาออกมานะครับเห็นเกราะของฮิปโปกริฟไหมครับตอนนี้เกราะของฮิปโปกริฟเนี่ยเหลือค่อนข้างมากนะครับถ้าเราปาคอนฟิงโกเข้าไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ
Confringo.
ใช่แล้วครับเพื่อนๆถึงแม้ว่าน้องฮิปโปกริฟจะอยู่เพียงแค่หนึ่งตัวนะครับมันก็จะชิ่งกับโล่ของตัวเองนะครับจนกว่าตัวเองนั้นจะแตกตุ้มไปนะ หลังจากที่เราได้ทำการอธิบายนะครับถึงประโยชน์ของคอนฟริงโกแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะเอามาใช้ลง rank นะครับให้ดูกันนะอยากจะให้เพื่อนๆโฟกัสที่ใบของคอนฟริงโกนะครับ สำหรับ deck ที่ผมเอามาทดลองให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็จะเป็น deck ชุดนี้นะครับ ถามว่ามันเอาไปเล่นได้ไหมก็เอาไปเล่นได้นะเพื่อนๆแต่ว่าทั้งนี้คอนฟริงโกนะครับก็สามารถใส่กับได้อีกหลายๆ deck เช่นกันนะครับ เกมนี้ผมคิดว่า unit น่าจะค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆแล้วก็เขาอาจจะมีโล่หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับยังไงก็รอดูกันไปก่อนนะครับ สำหรับการ์ดคอนฟิงโก้นะครับตอนนี้ของเราเนี่ยยังไม่ขึ้นมือนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมตั้งใจว่าเดี๋ยวจะห่อเจ้าแฝดนี้ก่อนนะครับ
I'll get you for this.
Help will always be given at Hogwarts to those who ask for it.
ได้แล้วนะฮะสำหรับตัวการ์ดของคอนฟริงโก้นะครับเพื่อนๆเราก็จะปล่อยน้องเฮอออกมาแล้วทำการชิ่งก่อนเลยนะครับ มาแล้วครับสำหรับการ์ดกระเป๋านะครับ เดี๋ยวผมจะทำ damage ใส่ปูนะครับ เพื่อให้ตัวของกระเป๋าเนี่ยได้ดูด unit เข้าไปนะครับ ดูดเข้าไปเลยลูกดูดเข้าไป <laughs> ดูดเข้าไปวิการ์ดคอนฟิงโก้ไม่มีนี่แย่แล้วเป็นไรฮะเดี๋ยวบนการ์ดเอานะครับแป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆได้แล้วครับคอนฟิงโก้ แต่ว่าเป็นฮิปโปกิฟไม่มีโล่นะครับแย่เลยนะ
Isn't what the book said.
ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราก็ใช้ตัวคุกน้ำไปก่อนเดี๋ยวเขาก็ต้องปามาอีกนะครับ เกมนี้ไม่ได้หวังว่าแบบจะชนะนะเพื่อนๆเราแค่มาทดสอบให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่ามันสามารถเอาไปแบบเคลียร์เจ้ากระเป๋าใบนี้ได้จริงๆนะครับเนี่ยกระเป๋าสิบแปดนะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูว่ามันจะทำได้อย่างที่เรา คิดไว้หรือเปล่านะครับ เอาละตอนนี้นะครับเราก็ตั้งโล่คุมให้ตัวเองก่อนแล้วก็ใช้คลาสซันด้าถ่วง น้องๆไว้นะครับเอาหมอกคุมไปนะเพื่อนๆ
That was
โอ้โหแบบนี้ไม่ค่อยดีเลยนะครับ แหม ต้องส่งปูขึ้นมาแล้วนี่ครับให้ปูดูดเข้าไปนะครับจะได้ไวขึ้นนะ ฮิปโปกิฟนะครับตอนนี้เข้าไปในกระเป๋าแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราปาใส่เลยนะครับ เนี่ยครับโล่ของฮิปโปกริฟสิบแปดนะครับหายเร็วมากเลยนะเพื่อนๆ เรียกว่าหายแบบรวดเร็วทันใจเลยนะครับ สำหรับประโยชน์ของคอนฟิงโกนะครับก็ถือว่าแบบใช้ได้เลยนะเพื่อนๆสำหรับการปรับ balance patch มานะครับ ทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสนะครับในการ fight กับ unit ที่สู้ยากๆนะอย่างกระเป๋าของนิวสคามันเดอร์นะครับ เนี่ยผมก็ปาชิงไปนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆมาแล้วครับ ปาเลยครับใส่ unit ที่มีโล่ครับก็จะทำ damage ใส่โล่ก่อนแล้วก็ค่อยชิ่งนะครับเป็น damage ปกติไปหลังจากที่โล่หมดแล้วนะ เอาละต่อไปก็คิดว่าเราน่าจะแบบเอาจริงได้แล้วล่ะเพื่อนๆ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าจะชนะหรือเปล่านะ
We're all fight against evil.
ตอนนี้ปัญหาของผมก็คือการ์ดเดินหมดแล้วนะครับ ถามว่าทำ damage แรงไหมก็ผมมองว่ามันก็แรงอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมต้องระเบิด น้องทิ้งก่อนแล้วก็เอานี่ห่อไว้นะครับ ทางที่ดีก็คืออย่าให้ตัวกระเป๋าเนี่ยมีโล่หรือว่าดูด unit จนครบนะครับอันนี้ก็คือดีที่สุดแล้วนะ เนี่ยครับก็โดนระเบิด ตุ๊บๆจนตายนะครับก็ <laughs> บอกเลยว่าคอนฟิโก้อ่ะมันเป็นอะไรที่ตูมตามมากเลยนะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็หนักเพื่อนหน่อยนิดนึงนะครับการ์ดเดินเราหมดแล้วนะครับเรียกว่าเป็นเฮอร์ไมโอนี่ขาตายเลยก็ว่าได้นะ นี่ครับผมก็ห่อไปก่อนนะครับห่วงไว้ก่อนนิดนึงนะ
You need my help.
สงสัยต้องใช้วิชามาแล้วล่ะเพื่อนๆเราจะห่วงเขานะครับจน late game เลยนะ late ที่เรียกว่าแบบสี่นาทีแล้วเขาไม่ต้องลุกขึ้นมาอีกหรือไม่ต้องรอลุ้นแล้วนะครับเดี๋ยวรอคุณยูกิเขาเดินนิ่งก่อนนะ
Confringo.
เรียบร้อยครับ
That's impressive.
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับตัวอย่าง gameplay นะครับลุ้นไหมผมเนี่ยลุ้นมากๆเลยนะ ยังไงก็ตามนะครับเพื่อนๆหากชอบนะครับ อี พี นี้ก็อย่าลืมนะคะฝากด้วยกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่สำหรับ อี พี หน้านะ อี พี นี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย